News Coming ค่ะมาใหม่ล่าสุดวันนี้นะคะ มินอัดคลิปวันที่ 2 สิงหาคม 2566 ถูกแล้วนะคะ กับ NISSAN ALMERA รุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าชนโชว์รูม แต่ว่าราคาค่าตัวน้องเนี่ยหายไปเป็นแสนนะ มินคำนวณแล้วนะคะ รวมทั้งดอกเบี้ยต่างๆ ตัวนี้ห่างกับรถใหม่แสนเศษๆเลยบอกเลยว่าแสนเศษๆนะ ตัวนี้เป็น NISSAN ALMERA 1.0 VL CVT ตัวท็อปสุดในรุ่นค่ะ อันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2560 เท่าไหร่นะ 63 นะคะ หรือว่า 2020 นะ ก็เป็น MY 2020 เลย ตอนออกใหม่เขามีกัน 4 ตัวด้วยกันก็คือ E EL V แล้วก็ VL นะคะ ราคาตอนเปิดตัวของน้องคือ 659 นะ ตัวนี้เป็น NISSAN ALMERA ที่ Nissan ตั้งใจว่าเป็นตัวที่แบบต้องทำรายได้ให้แบบ Nissan แบบสุดๆนะ ด้วยเทคโนโลยีของเขาที่ใส่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเครื่องยนต์ 1,000 cc 3 สูบ DOHC 12 วาล์วแล้วก็เป็น Direct Injection Turbocharger ที่ให้แรงม้าถึง 100 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 152 นิวตันเมตรที่ 2,400 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าที่สุดของความประหยัดน้ำมันเป็น Eco Car ที่น่ารัก น่ารักแบบตรงไหนรู้ไหม ความจุถังน้ำมันอยู่แค่ 35 ลิตร เติมน้ำมันทีเนี่ยก็แค่พันกว่าบาทนะคะ ประมาณ1,200 บาท แต่อัตราการสิ้นเปลืองของเขาอยู่ที่ประมาณ 21.99 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดกว่านี้ขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> นะถ้าประหยัดอยากได้ประหยัดกว่านี้ให้ขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนว่าสภาพหน้าของน้องเป็นยังไงบ้าง ขอเปิดให้ดูในส่วนของหน้าเครื่องนะคะ ห้องเครื่องน้องหน้าเป็นยังไงบ้างนะ แล้วออปชั่นภายในเดี๋ยวเราจะค่อยไปดูกันนะตัวนี้นะคะรถปี 63 64 65 66 3 ปีนะคะอันนี้น้องเพิ่งมานะคะ ด้วยความที่สมัยก่อนเราใช้เบนซ์บ่อยเราก็จะ มีโช้คเดี๋ยวหานี่นะคะอยู่ตรงนี้นะ น้องเพิ่งมาน้องยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ หน้าตาน้องนะ ในห้องเครื่องนะคะน็อตไม่ขยับค่ะไม่มีชนหนักเลยสักจุดนะคะน็อตขยับคือตรงไหนคะน้องมิ้นคือในส่วนของตรงนี้อะค่ะเนาะ เนาะ คานหน้านะคะคานหน้าก็คือเดิมทุกจุดเลยค่ะนะคานหน้าต่างๆใดๆนะคะ สภาพน้องก็คือตามการใช้งานนะคะ ก็วิ่งมาบ้างอะไรบ้างก็จะประมาณนี้แหละสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ข้างบนนะฝาด้านบนนะคะ นี่รอยแต้มน็อตต่างๆ อันนี้ไม่มีใครมาแต้มเล่นๆนะคะเขาจะแต้มมาจากโรงงานก็ประมาณนี้ ก็ถือว่ายังคงใหม่อยู่นะสติกเกอร์เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะไฟหน้าเอ๊ะนี่มันไม่ใช่ Mercedes-Benz A200 ใช่ไหม <laughs> ไฟหน้าลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ของนิสสันเขาทำมาแบบ นะเป็นไฟหน้าแบบประมาณนี้ ดูรวมๆดูผ่านๆก็เหมือนเบนซ์อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลย แล้วก็ตราตรงนิสสันเนี่ยก็จะเป็นแบบดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ มาดูด้านข้างกันบ้างล้อมงล้อแม็กนะคะอันนี้เขาให้ล้อแม็กมาแล้วนะ แล้วก็ นี้ยางไซส์อะไรเนี่ยดูหน่อยสินะ 195/65 R15 นะคะยางปี R15 ก็ได้อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีกล้องให้รอบคัน มีเนี่ยเห็นปะมันจะมีจุดกล้องเว้ย เป็นกล้องแบบ Fish Eye นะคะ แล้วก็เป็น Eco Car ที่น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 ี่ให้ดูนิดนึง มี Blind Spot นะจ๊ะ จริงๆ Blind Spot พวกนี้ มันจะอยู่ในพวกรถที่ราคาแรงๆ ราคาแพงๆ เช่นพวก Mazda CX-5 หรือว่าพวกรถหรูนะจะมี แล้วก็นี่ชอบตรงเนี้ย คือเราสามารถกดปิดได้ แต่อันนี้พอดีฝั่งนู้นแล้วไม่ได้ปิดนะคะ กดล็อกปลดล็อกปิดล็อกได้นะ แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ข้างในคอนโซลเนี่ยแอร์ด้านข้างก็ถูกแต่งมาแบบเป็นทรงสปอร์ต เพราะว่าช่องแอร์เป็นแบบทรงกลมนะคะ นะ โดยรวมๆทั่วไปพวงมาลัยอย่างกับเบนซ์อะ <laughs> AMG นะคะ ไม่ อันนี้เรียกว่าชุดแต่ง Nismo นะคะ ไม่ได้ค่ะ คนละยี่ห้อกันนะคะ แล้วก็นี่นะ อยากแกะให้ดูนิดนึง เอ๊บ เล็บเพิ่งทำมา นี่นะคะ ดูสิ โอ้โห รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานแกะยากขนาดนี้ แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้แกะดูสิคะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห เดิมๆจากโรงงานค่ะ หลังจากที่เราดูรอยอาร์คเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะอวดมากว่าเป็นอีโคคาร์ที่คิดคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยค่ะ ขออนุญาตใส่คืนก่อนนะ เรามาดูแอร์แบ็กกันดีกว่า เหลือบไปเห็นค่ะ ระหว่างที่เราแกะตรงนี้ นี่เห็นปะ SRS Airbag นะคะ และ Airbag นะคะ ด้านหน้าดูมีตรงนี้นะ คนนั่งข้างมี1 2นะคะ มีม่านข้างๆว่ะ นี่เสา B ก็มีใช่ไหม3นะคะ 3จุดตรงนี้ละ อันนี้คือค่าเฉพาะของคนนั่งด้านข้างนะ แล้วก็ คนนั่งด้านหลังอย่าไปคาดหวังว่ามันจะมี เพราะว่ามันเป็นอีโคคาร์ ไปดูข้างๆที่คนขับดีกว่า คนขับนะคะ คนขับมีไหมเนี่ย อ่ะ คนขับก็มีนะคะ ก็มี1 2 แล้วก็3 6 ใบ อันนี้คือความตัวท็อปของเขาจะได้ แอร์แบ็กอยู่ที่ทั้งหมด 6 ใบด้วยกันนะคะ นี่เห็นไหม แอร์แบ็กเขาอยู่ที่เสา B นะคะ ก็ถือว่าให้มาแบบคุ้มๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในฝั่งของคนขับกันบ้างนะคะ ว่า ฟาดมาไหม นี่นะคะ ดูดิ รอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยค่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะ ไม่ได้ซื้อที่มิ้นไปซื้อที่คนอื่น ก็ลองดูตรงนี้ แล้วมีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้สังเกตว่ารถแช่น้ำมาไหมหรือรถน้ำท่วมมาไหมที่แบบแช่ข้างในนะคะ มาดูตรงรางเบาะค่ะ อันนี้นะคะ ก็เราจะมาดูรางเบาะแล้วก็คันเร่งว่าตรงคันเร่งเนี่ยมันมีคราบหรือว่าเป็นสนิมไหมนะคะ บางทีถ้ารถแช่น้ำมาคันเร่งจะเป็นสนิมนะคะ เปิดให้ดู รางเบาะต่างๆใดๆเวลาเลื่อนก็อันนี้มันเป็นรถอีโคคาร์เนาะมันก็ต้องเลื่อนตรงนี้ ดูรางเบาะค่ะตรงนี้เห็นปะ ยังเดิมๆอยู่คือสังเกตถ้าเกิดว่าบางคันที่แช่น้ำมาล้างเบาะตรงเนี้ยจะเป็นสนิมนะคะอันนี้ไม่แช่โอเคคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีแช่น้ำนะคะเลขไมล์น้องอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยขออนุญาตเข้าไปนั่งนิดนึงดูที่หน้าปัดหน้าจอ นะคะ นี่ หลายคนสังเกตเฮ้ยสตาร์ทตรงไหนวะนี่ ปุ่มสตาร์ทอยู่ข้างเกียร์ค่ะ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บ มีน้องหมุนอยู่ในจอว่าอุ้ยไฮโซ พวงมาลัย multifunction ซึ่งกดตรงนี้ได้นะคะเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่นะ 27,607 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เลขไมล์นี้มันเป็นเลขไมล์จริงไหมคะน้องมิ้นมาดูสมุดคู่มือรับประกันกัน สมุดคู่มือการรับประกันนะคะล่าสุดเขาเข้าอยู่ที่เท่าไหร่มีสมุดคู่มือการรับประกันมาให้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ นะ มีรอตรวจส่วนส่งมอบต่างๆใดๆนี่ ใช้ไปอยู่ 7,000 ใช้ตอน 7,000 ไปเนาะอันนี้ มีคูปองใช้ไปเพิ่งใช้ไปแค่อันเดียว นะคะสมุดคู่มือการรับประกันประวัติการซ่อมนี่ นะซ่อมอะไรต่างๆนะคะกิโลเมตรที่เท่าไหร่นี่นะอยู่ตรงนี้แล้วก็นี่ค่ะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันครั้งล่าสุดอยู่ที่เท่าไหร่รอบต่อไปอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนี่นะคะรอบต่อไปที่จะต้องไปก็คือ 31,000 กิโลเมตรนะคะ รอบล่าสุด 24,379 เช็คดูตรงนี้ว่ะ เลขไมล์นี้แท้ละสภาพโดยรวมก็ค่อนข้างที่จะโอเคถือว่านี่คือเลขไมล์ของเขาที่เป็นเลขไมล์จริงนะคะ สภาพรถและก็สภาพเลขไมล์สภาพโดยรวม ถือว่านี้เลขไมล์จริงแล้วก็อันนี้ฝาท้ายไม่ใช่ฝาท้ายฝากระโปรงหน้าฝาถังน้ำมันนะคะอยู่ตรงนี้ฝาท้ายอยู่ข้างหลัง ตรงนี้นะคะกดตรงนี้ปุ๊บ เราไปดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่าว่าฝาท้ายเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูออปชันในรถนะคะ ว่าคันนี้คือสวยจริงสวยแบบ ด้วยตัวเขาสวยเลยเพราะว่ารถจะค่อนข้างที่จะใหม่แล้วอย่างที่บอกนะคะคันนี้เนี่ยเหมือนลูกค้าได้ส่วนลดไปแสนเศษ นะโอ้โหข้างหลังนะคะถาดเคยขนของบ้างไหมถามก่อนหนูไม่เคยเลยดูดิโคตรใหม่ว่ะกลิ่นอยากให้ได้กลิ่นนะคะกลิ่นมันคือกลิ่นใหม่มากๆคือคันนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเขาจะมีชุดปะยางมาให้จะมีเฉพาะในรุ่น V แล้วก็ VL เท่านั้นนะคะอันนี้ไม่เคยชนหนักค่ะท้ายก็ไม่เคยโดนชนนะคะให้ลูกค้าสังเกตจากท้องอ่าง ไม่อยากจะแกะเลยอะเล็บจะพังนะคะดูสังเกตดูตรงรอยร่องๆนี้ก็ได้ว่าเอ้ยนะเห็นปะไม่มีรอยบุบเลยนะคะถือว่าอันเนี้ยโดยรวมคือใหม่มากๆนะ โอ้โห บางบางสุดๆนะคะ อันนี้คือใช้ปลายเล็บนะคะเคาะดูเนาะรอยถอดน็อตต่างๆไม่มีโอ้โหหัวน็อตเดิมทุกจุดว่ะอันนี้คือสวยอะนางฟ้าบอกเลยค่ะนี่คือสภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะที่เขาบอกกันอะว่ารถมือสองสภาพนางฟ้าเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะคะ นะแล้วก็ปิดปึ๊บนี่ให้ดูนิดนึงด้านหลังนะคะมีกล้องมาให้ด้วยนะก็ด้วยตัวท็อปเนาะจะมีกล้องด้านหลังนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 4 จุดด้วยกันนะคะโอ้โหปังว่ะสภาพโดยรวมค่อนข้างที่จะแบบสวยมากนะคะ ยางนะยางอะไรเนี่ย ยางบริสโตนนะคะแล้วก็2020 20บางปี20นะ195/65 R15 นะคะ สภาพยางก็คือยังใช้ได้นะเอาจริงเบาะข้างหลังนะคะแทบไม่มีรอยการนั่งมาก่อนเลย คือแบบไม่โหแบบโอ้อะข้างหลังคือแบบใหม่มากๆแล้วก็เดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะคะว่าห้องโดยสารด้านหลังเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็ การนั่งด้านหลังนะคะ อ่ะพอเรามานั่งในส่วนของที่นั่งด้านหลังแล้ว headroom นะคะใกล้ๆมากๆเพราะว่าเป็นคนตัวสูงเนาะมิ้นสูงอยู่ที่ประมาณ165มันจะใกล้นะคะแต่ชอบ legroom มาก legroom เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกว้าง คือเลื่อนเบาะมาสุดแล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับขาของคนนั่งด้านหลังอยู่แล้วก็นี่ค่ะ เป็นที่เสียบ USB นะคะที่สามารถชาร์จแบตได้ตัวนี้เนี่ยปล่อยกระแสอยู่ที่ประมาณ fast charge เนาะ 2.1 แอมป์ นะแล้วก็ ด้านหลังนะคะก็มีจุดนะเขาเรียกว่าอะไรนะรัดเข็มขัดนิรภัยเนาะ3จุดโอเคแต่ว่าไม่มีที่ดึงก็คือนั่งได้อะตรงเนี้ยนั่งได้หมดเลยนะคะ มาดูข้างหน้ากันดีกว่าเดี๋ยวให้ตากล้องเข้ามาข้างในแล้วไปดูใน option ด้านหน้ากันค่ะ มาดูฟังก์ชันภายในของคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะขอเริ่มต้นที่ด้านบนคอนโซลกันก่อนเลยแล้วกันเนาะคอนโซลนะคะก็พวงมาลัย multifunction แล้วอันนี้นะคะเอาไว้กดนะคะ เรียกว่าอะไรนะ กดฟังก์ชันพวกวิทยุนะเร่งเสียงเบาเสียงอะไรใดๆนะคะ ปรับคลื่นปรับเพลงนะคะใช้ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ ฝั่งเนี่ยฝั่งขวามือนะคะเอาไว้โทรศัพท์นะกดโทรด่วนกดโทรศัพท์ก็จะขึ้นว่าโทรศัพท์ต่อบลูทูธได้นะคะสั่งงานด้วยเสียงได้ค่ะไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านนี้นะไฟหน้าก็อยู่ด้านนี้เช่นกันกดเปิดหมุนนะคะเปิดไฟหน้านะไฟเลี้ยวก็เนี่ยดันขึ้นดันลงนะคะแบบนี้ แล้วก็ auto start stop นะคะปุ่มนี้เปิดปิดได้นะกดคือการปิดนะคะเพื่อไม่ให้แบบตัวรถเนี่ยมันดับเครื่องเองส่วนตัวไม่ค่อยชอบเพราะว่าแอร์มันดับนะคะเป็นคนขี้ร้อนนะแล้วก็นี่ค่ะพับกระจกค่ะพับกระจกนะคะพับกระจกปรับกระจกก็อยู่ด้านขวามือ แล้วก็ตัวกระจกอัตโนมัติเฉพาะในฝั่งของคนขับนะคะเห็นปะนี่มันจะมีสัญลักษณ์นะคะจุดอับสายตาเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะนี่เตือนจุดอับสายตาเฮ้ยเป็นอีโคคาร์ที่ให้มาครบเหมือนกันนะว่าไม่ได้สมัยก่อนมันไม่มีเลยนะแล้วก็ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวปรับพวงมาลัย อัตโนมือนะใช้มือนะคะขึ้นลงซ้ายขวาไม่ได้นะคะ นะปรับอัตโนมือนิดนึงอ่ะนะแล้วก็ทำอย่างนี้ส่วนด้านนี้นะคะเป็นปัดน้ำฝนนะปัดน้ำฝนนะคะไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆต้องใช้มือนะคะอัตโนมือเช่นกันนะใช้มือในการปรับนะคะเนาะแล้วก็หมุนนะปรับความหน่วงได้นี่นะคะปรับตรงนี้เนาะ ก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนนะแล้วก็ในหน้าปัดหน้าจอตรงนี้เฮ้ยอันนี้ชอบอย่างหนึ่งเลยในเรื่องของหน้าจอที่ทัชสกรีนได้ว่ะคือกดเมนูนะคะตรงนี้เราก็สามารถต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เราได้เลย เลื่อนได้เฮ้ยมันทัชได้อะแกมันแบบเครื่องเสียง อันนี้ขอปรับขึ้นดีๆนิดนึง
รอ หายทำเล
ไม่ได้จริง นี่นะคะ
พรรคเฉลี่ย
ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ
มีเจ้า
เครื่องเสียงไม่แย่ เครื่องเสียงไม่แย่ว่ะ ฟัง เฮ้ย ประทับใจไม่ใช่เพลงนะแต่ประทับใจในส่วนของเครื่องเสียงของเจ้าตัวนี้นะคะนี่เนี่ยเห็นปะเราปรับเบาเสียงเร่งเสียงตรงนี้ได้เลยค่ะเฮ้ยมันเป็น option ที่ให้มาเกินราคา Eco Car มากๆเพราะว่าส่วนใหญ่ Eco Car ฟังแล้วหูไม่ค่อยดีฟังแล้วรู้สึกว่าหูลำโพงแตกนะคะแต่รุ่นนี้คือ เห็นปะนี่ขนาดวิทยุนะนี่ 93.0 ไม่ได้ค่าคอมแต่ว่าเปิดฟังจากวิทยุแล้วคือเครื่องเสียงดี ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆที่ในเป็น Eco Car Class เดียวกัน 1000 cc เนี่ยถือว่าออปชันก็ดีกว่าเพื่อนแล้วนะคะนอกเหนือจากตรงนี้ที่ปรับตรงนี้ได้ทัชสกรีนได้แล้วนี่ค่ะกล้อง มองหลังเว้ยให้มาด้วยกล้องรอบคัน360คุณพระคุ้มไม่ไหวคือแบบไม่ต้องคิดว่ามันจะชัดหรือไม่ชัดแต่คิดว่าให้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วถึงความชัดมันจะแค่นี้ในราคารถแค่นี้นะคะ เอาจริงมันให้มาแบบคุ้มๆนะเนี่ย กดมองได้ปรับดูด้านข้างได้อะไรอย่างเงี้ยกามันก็โอเคเด้อมันว่าไม่ได้นะคะแล้วก็นี่ค่ะปรับโหมดจอมืดจอความสว่างนะคะโหมดกลางวันกลางคืนนะ setting ต่างๆนะคะนาฬิกาเมนูต่างๆกล้องเสียงเป็นภาษาไทยคือชอบอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่าเขาเป็นภาษาไทยเนาะมันก็สามารถเข้าใจได้ง่ายถ้าเราเรียนมาแล้วอ่านมาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเข้าใจว่าเราเป็นคนไทยจะมีปัญหาเรื่องภาษานิดนึงเพราะว่าบางทีถ้าจอเป็นภาษาอังกฤษเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เปิดปิดวิทยุอยู่ตรงนี้นะคะกดเปิดกดปิดปิดเสียง นี่ค่ะ นี่นะ ตรงนี้นะ เปิดปิดเสียงนะคะ นี่ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เอาไว้เลื่อนหา นี่เห็นไหมหมุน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 ปุ๊บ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 หรือว่าเลื่อนอย่างนี้โอ้ยโอ้ยมัน touch screen ว่ะ โอเคนะ คุ้มค่าคุ้มราคา คือแล้วมีนะคะก็สามารถต่อ Android Auto ได้ เอ้ย Android Auto ต่อไม่ได้แต่ต่อ Apple CarPlay ได้โดยการที่เสียบ USB นะคะ ที่เสียบ USB คันนี้ให้มาแบบจุกๆ คือ 3 จุด ด้านล่างนี้ 1 จุดนะคะ มี AUX ด้วยนะ ส่วนตัวไม่ค่อยใช้แล้วนะคะ แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 ตรงนี้ค่ะ นี่ 2 ตรงที่วางแขน นี่เขามีกิมมิคคือให้เวลาเราเสียบแล้วเราอยากจะชาร์จโทรศัพท์ใช่ปะมันก็จะมีจุดนะคะ ให้เราแบบเอาใส่ออกมา จะได้ไม่แบบเกะกะ2นะ แล้วอันที่ 3 ก็คือด้านหลัง คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ นี่นะคะ ที่ 3 นะ แล้วก็ในลักษณะกุญแจน้องนะคะ กุญแจก็เป็นแบบฝักถั่วนะคะนี่แบบนี้ตามสไตล์ของนิสสันฝักถั่วนะคะ ในตัวกุญแจนี้ไม่ใช่แค่มีแค่ปลดล็อกกับปิดล็อกนะ แต่ยังมีนี่ค่ะ เปิดฝากระโปรงท้ายด้วย ลดขนูมันก็โอเคอยู่นะคะ แล้วเวลาที่เราอะค่ะ อยากจะจอดนะคะ แล้วเราก็อยากจะให้มันปลดเกียร์ว่างจอดขวางชาวบ้านงี้ อันเนี้ยเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เอากุญแจเสียบเข้าไปแล้วแบบดึงแล้วนะ นี่มันแค่กด shift เกียร์นะคะ แล้วก็ ดึงมาตรงที่ตัว N แค่นั้นเองนะตอนนี้ ก็สามารถดึงได้ ถ้าเราสมมติเราดับเครื่องอะสมมตินะ เดี๋ยวลองดู ก็กดดับใช่ไหมก็กด shift เกียร์ปึ๊บ กดลึกๆนะคะ ดึงมาที่ N เพื่อให้ปลดเกียร์ว่างได้ เวลาจอดขวางชาวบ้านนะคะ แต่เวลาที่เราจะสตาร์ทก็ดันขึ้นก่อนนะ แล้วเหยียบเบรก แล้วก็กดสตาร์ทรถนะคะ เพื่อความปลอดภัยทุกครั้งที่เราเนี่ยสตาร์ทรถนะคะ ให้เกียร์อยู่ที่ P ทุกครั้งแล้วก็ต้องเหยียบเบรกให้ลึกนะคะอ่ะมาดูฟังก์ชันในหน้าจอบ้างดีกว่า มันมีอะไรนะ นี่ มีเซ็นเซอร์ให้ เฮ้ยมันเลิศว่ะ นะคะ มีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้นะคะ ใส่กงใส่เกียร์ต่างๆนะ มีระบบช่วย เขามีระบบช่วยเตือนเวลาจุดอับสายตายังไม่พอนะ มีระบบช่วยเบรกด้วยที่มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ นะแต่เกียร์ถึงแม้จะมีแค่ D กับ L ก็ถือว่าคุ้มๆละนะ มาให้มาขนาดนี้ในรถที่เป็นแบบ Eco Car เพราะว่า Eco Car ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อุณหภูมิแอร์นะคะ ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 28 องศานะคะ มีฮีเตอร์ด้วยนะ ปรับตรงนี้แล้วก็นี่ค่ะ ปรับความแรงของลมนะคะ เปิดปิดแอร์นะคะ อยู่ตรงนี้นะนี่ แล้วโหมดนะคะ แอร์เท้านะคะ แอร์แบบไร้ฝ้านะคะ แอร์ตรงกลางนะคะ แอร์ที่ตรงกลางและเท้านะคะ ก็มี ส่วนตัวก็คิดว่าเขาก็ให้มาคุ้มๆนะ จุกๆเลยนะคะ แล้วก็เกียร์เขาก็เป็นเกียร์ CVT ด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาเปิดตัว 600,000 กว่า วันนี้หาเจ้าของใหม่ในงบที่อยู่ที่แค่เพียง 529,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะลูกค้ามี cashback ให้ด้วย 30,000 บาท cashback ตรงนี้เป็นราคาที่รวมประกันชั้น1เนาะถ้าลูกค้าไม่เอาประกันชั้น 1 จ่ายเองนะคะ ก็จะเหลือแค่เพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มๆ ครบๆ ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้น โอ้โห คุณพระ อย่างที่บอกคำนวณแล้วยังถูกกว่ารถใหม่ไปหลายแสนนะคะ แสนเศษๆเลยนะผ่อนเริ่มต้นที่ 8,716 บาทที่ 84 งวดนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เลขไมล์แค่ 20,000 ออปชั่นแน่นนะคะ แล้วก็ ส่วนลดเนี่ยตอนนี้อย่างที่บอกรุ่นนี้ชนโชว์รูมเลย ไปซื้อใหม่เนี่ยเขาก็ลดแค่ 20,000 เนี่ยได้เป็นแสนนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น ถ้าอยากได้ก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะสำหรับ Nissan Almera สีขาวคันนี้รอคุณมาเป็นเจ้าของอยู่ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์หามินนะคะ @ต่ายkhoncm หรือโทรหามินที่เบอร์ 0634646041 ถึง 2 0634646041 ถึง 2 ค่ะ